โย่ สวัสดีทุกคน ผมเองโต และถ้าคลิปนี้ลงช้ามากๆก็เพราะว่าผมป่วย <laughs> อยู่ๆหวัดกินเฉยเลย โคตรแย่ หวัดเป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อมาก แบบ คือแทบทำอะไรไม่ได้เลยอะแบบโคตรเบื่อตัวเองตอนไม่สบายเลยอะ <coughs> เปลี่ยนเรื่องก่อน เปลี่ยนเรื่องก่อน <laughs> ก่อนที่ผมจะบ่นเรื่องหวัดไปมากกว่านี้ <coughs> ผมมีอะไรให้พวกคุณดู ชวิง ผมเปลี่ยนโมเดลใหม่เพื่อให้ง่ายกับการวาดและแอนิเมชัน มีอีกเรื่องมีอีกเรื่อง ผมต้องขอขอบคุณทั้ง สิบสอง คนที่มา sub ช่องผมด้วยนะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีคนดูซะแล้ว <laughs> เอาจริงจำนวนดูไม่เยอะมากนะ แต่ผมโคตรจะดีใจเลยที่แบบพวกคุณเข้ามาดูมาติดตามกันอะแบบหลังจากลงคลิปแรกไปผมตกใจมากนะที่แบบมีคนมาดูได้ยังไงอ่ะ ผมแบบอึ้งมากๆ เป็นอะไรที่ดีใจแล้วแบบผมมีไฟในการทำคลิปต่อมากๆ เป้าหมายผมก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็คืออยากมีซับถึง หนึ่งพัน แต่ผมว่าอาจจะต้องใช้เวลานานพอตัวเลย งั้นผมขอแจ้งให้ทุกคนทราบอะไรก่อนแล้วกันนะ ถ้าครบ หนึ่งพัน ซับเมื่อไหร่ <laughs> ผมจะทำ คิว แอนด์ เอ สองร้อย คำถาม ผมทำจริงนะ ถ้าอยากแกล้งผมให้ตอบคำถาม สองร้อย ข้อ หรืออยากถามอะไรผมก็กดซับกันมาเยอะๆด้วยนะ สำหรับเรื่องเกมผมคงต้องพักก่อนเพราะว่าพื้นที่โทรศัพท์ผมมันจะไปแล้วอ่ะ มันไม่ไหว เพราะงั้นรอ รอในอนาคตผมจะกลับมารันเกมต่อแน่นอน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาดูจนจบ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันนะ ไปละ